5 กิจวัตรสุขภาพ เคล็ดไม่ลับดูแลสุขภาพผู้สูงวัย เทคนิคการดูแลสุขภาพดีๆ ที่ทำได้ตั้งแต่ตื่นลืมตาถึงเวลาเข้านอน รับรองว่าทำตามได้ง่าย ไม่ยุ่งยาก แต่สร้างความแข็งแรงให้กายและใจของวัยเก๋าอย่างแน่นอน ข้อ 1 จุดเริ่มต้นสุขภาพดีเริ่มที่มื้อเช้า มีชีวิตและภารกิจมากมายรอเราอยู่หลังตื่นนอน ต้องเติมพลังตัวเองให้พร้อมด้วยมื้อเช้า เพราะขณะที่เรานอนหลับนั้น ท้องของเราจะว่างจากอาหาร และสูญเสียน้ำไปประมาณ 8-10 ชั่วโมง ทำให้ร่างกายต้องการสารอาหารในช่วงเช้ามากกว่าช่วงเวลาอื่น หากละเลยมื้อเช้า หรือกินมื้อเช้าน้อยเกินไป ก็จะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่สำคัญอย่างไม่เพียงพอ เป็นสาเหตุที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง ร่างกายอ่อนแอ และยังเป็นสาเหตุของโรคอ้วนและเบาหวานอีกด้วย ข้อ 2 รับแดดช่วงสายหัวใจแข็งแรง ในช่วงเวลา 7-9 โมงเช้า เป็นช่วงเวลาของแสงแดดอ่อนๆ ที่อุดมไปด้วยวิตามินดี ซึ่งมีประโยชน์ต่อหัวใจ ระบบประสาทและสมอง หลังกินมื้อเช้าแล้ว ขอแนะนำให้ไปยืดเส้นยืดสายเดินเล่นเบาๆ รับแสงแดดอ่อนๆ เท่านี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของวันที่ดีแล้ว ข้อ 3 เติมพลังไปต่อด้วยมื้อกลางวัน การเลือกกินมื้อกลางวันก็สำคัญไม่แพ้มื้อเช้า เพราะร่างกายต้องดูดซึมสารอาหารในช่วงนี้ไปใช้มากที่สุด การเลือกกินอาหารกลางวันที่ดีต่อสุขภาพ จะทำให้ร่างกายได้รับคุณประโยชน์จากสารอาหารอย่างเต็มที่ ซึ่งในมื้อกลางวันนั้น ควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ไม่ต่างจากมื้อเช้า แต่อาจลดปริมาณจากมื้อเช้าลงมานิดหน่อย เน้นเมนูที่ให้สารอาหารครบคุณค่า ปรุงด้วยวิธีลวกต้มนึ่ง อบเพื่อลดการใช้น้ำมันเช่น ก๋วยเตี๋ยวหมูสับน้ำใส แกงจืดตำลึงหมูสับ ต้มจับฉ่าย เลี่ยงอาหารทอด แกงกะทิต่างๆ สำหรับผู้ที่เบื่ออาหารกินได้น้อย ลองดื่มน้ำสมุนไพรหวานน้อย เช่น น้ำมะตูม น้ำใบเตย น้ำขิงแทนน้ำเปล่า คู่กับมื้ออาหารก็จะช่วยกระตุ้นความอยากอาหารให้เพิ่มมากขึ้น ข้อ 4 น้ำ ตัวช่วยสำคัญระหว่างวันในระหว่างวัน เราสูญเสียพลังงาน และน้ำไปกับการทำกิจกรรมต่างๆ จึงควรดื่มน้ำระหว่างวันให้เพียงพอ โดยปริมาณที่แนะนำคือ 8 แก้ว สามารถแบ่งดื่มในแต่ละช่วงของวันได้ เช่น หลังตื่นนอน 1 แก้ว ก่อนและหลังมื้อเช้า 2 แก้ว ก่อนและหลังมื้อกลางวัน 2 แก้ว จิบบ่อยๆ ระหว่างวัน หลังมื้อว่างและก่อนเข้านอน น้ำจะเข้าไปปรับสมดุลการทำงานต่างๆของร่างกาย และยังทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้นเปล่งประกาย สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก ข้อ 5 ยืดเส้นยืดสายผ่อนคลายยามเย็น ช่วงเย็นของแต่ละวัน เป็นช่วงที่ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้ดีที่สุด และเหมาะที่จะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกาย เช่น เดินเล่น หรือออกกำลังกายตามความเหมาะสม นอกจากนี้ยังสามารถเลือกกินมื้อเย็นเบาๆ ในปริมาณไม่มากเท่ามื้อเช้าและกลางวัน เน้นสารอาหารที่ประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น ไข่ตุ๋นผัก3สี ข้าวต้มปลา กินผลไม้เสริมวิตามินซี ในมื้อเย็นนี้ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น ชากาแฟ เพราะจะทำให้นอนไม่หลับได้ และไม่ควรกินดึกเกินไปสุดท้ายนี้ อย่าลืมหลีกเลี่ยงแสงสีฟ้า จากหน้าจอโทรศัพท์อย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงก่อนเข้านอน อ่านหนังสือหรือทำสมาธิผ่อนคลายจิตใจ และดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆก่อนนอน เช่นนมขาดมันเนย หรือเครื่องดื่มธัญพืชที่ไม่มีน้ำตาล จะช่วยให้หลับฝันดีเต็มอิ่ม พร้อมตื่นมารับวันใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นได้ในวันเดียว แต่การเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ในทุกวัน ก็เสมือนการเก็บออมสะสมสุขภาพกายและใจ ที่จะมอบดอกผลเป็นความสดชื่นแข็งแรงสมไว้ให้กับวัยเก๋าในวันข้างหน้าแน่นอน รู้แบบนี้แล้วอย่ารอช้า มาเริ่มดูแลสุขภาพกันตั้งแต่วันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระสุขภาพในตอนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสาระสุขภาพตอนต่อไปทุกปัญหาสุขภาพให้ทีมแพทย์ปราชญาคลินิกช่วยดูแล โทรเลย 082 098 2840